สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถ เจ็ด ที่นั่งที่มีขนาดแค่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนแล้วไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเป็น Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ ราคาคุ้มมาก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เราไปชมด้านหน้าของตัวรถนะคะ ด้านหน้าของตัวรถคันนี้โคมไฟนะคะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ สวยๆ ใสๆ ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆเลย ด้านหน้าของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย นี่นะคะ โครงสร้างของตัวรถเรารับประกันเลยนะ เรารับประกันโครงสร้างทั้งหมดเลยนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆไม่มีบุบบุ๋มสันเหลี่ยมยังให้มาคมๆแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางใช้กันอีกยาวๆเลย ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ สะพานยางยังลึกๆเลยนะคะ ใช้กันอีกยาวๆเลย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวตรงนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ หมายถึงว่าเครื่องยนต์เล็กนะ แต่ว่าด้านในของตัวรถนะบรรจุได้เจ็ดคนเลย ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ กระจกรถนี่ก็กระจกเดิมๆจากโรงงาน Honda ทั้งหมดเลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างรอบนอกนะคะ บอกได้เลย คือสภาพของตัวรถสวยใหม่มาก แล้วก็ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเลย ทางเพชรยนต์นะคะ เขาจะรับประกันโครงสร้างมี warranty ให้ สามสิบ วันด้วย ลูกค้าท่านไหนนะคะ รับรถคันนี้ไปใช้ไปใน สามสิบ วันนะคะ รถมีปัญหาอะไร พี่เอารถเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลย หรือตรวจสอบเจอนะคะว่ารถคันนี้เปลี่ยนเครื่องมาพลิกคว่ำจมน้ำมาพี่เอารถมาคืนเราได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็กว้างขวาง เบาะนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำสลับสีแดงมาแบบนี้ คือเบาะหนังนะคะ ใช้งานง่ายดูแลความสะอาดง่ายๆเลย ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ได้จอทัชสกรีนมาด้วยนะ แอร์เป็นแบบออโต้มา เกียร์ออโต้มาใช้งานง่ายๆนี่เลย คอนโซลด้านกลางนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้สองจุดเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งนะคะ เหมาะมากๆกับครอบครัวนะคะ เป็นรถครอบครัวได้ แล้วก็ด้านซอกเสาเอ่อซ่องหน้าตรงนี้น็อตทุกตัว ไม่เคยขยับเขยื้อนเลย เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ซอกเสาบีมาดูกัน ซอกเสาบีน็อตทุกตัวก็ไม่เคยแกะเกาใด ๆ เลยนะคะ ไม่เคยโดนขันโดนไขแน่นอนแผ่นเพจยังให้มาอยู่ครบๆแบบนี้เลย ได้รถสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอน ราคาดีด้วยนะคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตรงกลางนี้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำสลับสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ เก๋ว่าสวยมากแล้วก็ห้องผู้โดยสารนี้ใช้งานน้อยนะคันนี้ใช้งานน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็ดูแลมาอย่างดีเลยนะ บอกได้เลยว่าได้รถคันนี้ไปลูกค้าคุ้มค่าแน่นอน ไปกันได้ทั้งครอบครัวแถมเป็นรถอเนกประสงค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านท้าย ส่วนท้ายตรงนี้นะคะ ไฟเป็น แอล อี ดี มาแบบนี้เลย เป็นรถที่น่าใช้งานท้ายนี่ก็สวยมากเลยนะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ นี่เบาะพับได้ด้วย เบาะสามารถพับได้วางของได้ ไปกันได้เจ็ดคนหรือไปกันได้ห้าคนสี่คนก็ยังได้เลยนะคะ เบาะตรงนี้สามารถพับได้ วางของได้ด้วยนะ บอกได้เลยว่าไปกันทั้งครอบครัวดีกว่า อ่าเจ็ดขั้นนะคะ คือพื้นที่ใช้สอยเขาก็ถือค่อนข้างว่าจะเยอะนะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ รถคันนี้คุ้มค่าแน่นอน ส่วนนะคะ ส่วนโครงสร้างต่างๆนะคะ เก๋ให้ดูไล่ดูตรงนี้เลย ซีลยางนะคะ ซีลยางเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่มีร่องรอยการขาดเลยนะคะ ได้โครงสร้างเดิมๆลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ มาดูฝากระโปรงด้านหลัง ฝากระโปรงด้านหลังนี่ก็เป็นโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลย คุ้มแน่นอนคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้แค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ถ้าลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เท่านั้น คันนี้มีติดกล้องถอยหลังให้ด้วยนะจ๊ะ สนใจอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองนะคะ ตอนนี้รถพร้อมขับกลับบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ก่อนรับรถนะคะ เกดจะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็จะมีเปลี่ยนติดฟิล์ม ดูในเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ยางรถยนต์นะคะ ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยาง ยางจะต้อง เดี๋ยวเกดดูให้นะคะ อาจจะเป็นต้องเปลี่ยนยาง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเกดดูแลให้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันมา push start มาให้พร้อมเลย เลขไมล์คันนี้แค่แสนสองนะ เป็นรถครอบครัวนะคะ เลขไมล์แสนสองเท่านั้นนะคะ ดูแลเช็คศูนย์ตลอด มั่นใจได้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะเป็นเบาะสีดำนะ เป็นเบาะเบาะหนังสีดำ แล้วก็สลับสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอน ส่วนซอกเสาบีตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย ลูกค้าท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริงมาหาเก๋ได้เลยนะคะ สามารถ add friend เก๋มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ มาชมรถตัวจริงมาทดลองขับฟรีได้ด้วย แล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ สองจุดสี่เก้า เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากซื้อรถนะเกดแนะนำให้ซื้อรถก่อนช่วงปีใหม่นะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยตอนนี้ยังไม่ได้ปรับขึ้นนะคะ หลังจากปีใหม่แล้วเกดว่ามีการปรับขึ้นอีกแน่นอนนะคะ รีบๆมาซื้อรถกันเลยนะคะ แล้วช่วงจะเข้า high season นี้นะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่หารถใช้งานนะคะ คันนี้เป็นรถครอบครัวอีกคันที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน สนใจมาหาเกดได้เลยนะคะ โทรหาเกดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม ได้เลยนะคะ มาทดลองขับฟรีได้ด้วยนะจ๊ะ มาที่เพชรยนต์ได้เลย เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถราคาพิเศษ รถสวยๆคันไหนอีก ฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ